โรงเรียนหนองสองห้องวิทยาได้นำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ ใช้คุณธรรมเป็นพื้นฐานของกระบวนการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษา ครอบครัว ชุมชน และศาสนา ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้ ทักษะ และเจตคติ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างสมบูรณ์และยั่งยืน เป้าหมายสำคัญของการจัดการศึกษาตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง คือการปลูกฝังให้เยาวชนรู้จักการใช้ชีวิตที่พอเพียง เห็นคุณค่าของทรัพยากรต่างๆ ฝึกการอยู่ร่วมกับผู้อื่น อย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และแบ่งปัน มีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม และเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง สองเงื่อนไข เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัส ชี้แนะแนวทางดำเนินชีวิต แก่ประสบนิกรชาวไทย ให้เดินทางสายกลาง ซึ่งประกอบด้วย สามคุณลักษณะคือ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวเองที่ดี และสองเงื่อนไข เงื่อนไขความรู้คือ รอบรู้ รอบคอบ และมีความระมัดระวังอย่างยิ่ง ในการนำวิชาการมาใช้ในด้านต่างๆ และต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจ ให้เด็กมีจิตสำนึกในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต ดำเนินชีวิตด้วยคุณธรรม ความอดทน ขยันหมั่นเพียร และมีสติปัญญารอบคอบ เพื่อนำชีวิตไปสู่ความสุขบนพื้นฐานของคุณธรรม บูรณาการร่วมกับการเรียนการสอน ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง นักเรียนได้เรียนรู้ในการเป็นผู้ให้ไม่สิ้นสุด แสดงถึงความมีน้ำใจ โอบอ้อมอารี การแบ่งปัน มีจิตสาธารณะ สุภาพ อ่อนโยน มีคุณธรรมจริยธรรม ปลูกฝังการทำความดี รักษาประเพณีอันดีงามของชาติ มุ่งมั่นพัฒนาสืบทอดวัฒนธรรมพื้นบ้าน สืบสานขนบธรรมเนียมท้องถิ่นอีสาน เมืองแห่งอารยธรรมที่หลากหลาย จนสามารถสร้างชื่อเสียงระดับประเทศและนานาชาติ ด้วยฝีไม้ลายโปงลาง ลายพิณ ลายแคน และเสียงโหวดอันแสนหวาน สุดยอดของที่สุดของลูกอีสานเทียบชั้นระดับนานาประเทศอย่างวงโยธวาทิตลูกหลานชาวหนองสองห้องวิทยา โรงเรียนหนองสองห้องวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ประจำอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นจัดตั้งเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบห้า ปีแรกที่เปิดทำการเรียนการสอนมีเพียงหนึ่งห้องเรียนนักเรียนจำนวนสี่สิบห้าคน มีนายสุชายสายศรีสด เป็นครูผู้ปฏิบัติการสอนเป็นคนแรก โดยอาศัยอาคารเรียนโรงเรียนชุมชนหนองสองห้อง ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ต่อมาทางจังหวัดขอนแก่นได้แต่งตั้งให้นายเจริญศักดิ์จิตพดุงวิทย์ ผู้ช่วยศึกษาธิการอำเภอหนองสองห้องรักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ เมื่อโรงเรียนได้รับงบประมาณจึงได้จัดสร้างอาคารเรียนหลังแรกคือ อาคารหนึ่ง บริเวณที่ตั้งปัจจุบันของโรงเรียน แต่เดิมนั้นเป็นบริเวณโคกโคสาธิตของอำเภอหนองสองห้อง มีเนื้อที่ทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไร่สามงานเก้าสิบสองตารางวา ตั้งอยู่บริเวณทิศตะวันตกของเขตเทศบาลอำเภอหนองสองห้อง ปัจจุบันโรงเรียนหนองสองห้องวิทยาเปิดทำการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีนายสวัสดิ์แก้วชนะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนมีครูทั้งสิ้นหกสิบเจ็ดคนพนักงานราชการสามคนครูอัตราจ้างสิบคนพนักงานบริการสิบคน และมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง คน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาวะทเนนะเสยโย ปัญญาแลประเสริฐกว่ามีทรัพย์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนหนองสองห้องวิทยามุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาสู่มาตรฐานสากลบนพื้นฐานความเป็นไทย พันธกิจ บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพพัฒนาครูสู่มืออาชีพพัฒนาผู้เรียนให้ได้มาตรฐานการเรียนรู้ด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร บนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ชุมชนเทียบเคียงมาตรฐานสากล จากการที่มีการพัฒนางานด้านวิชาการ งานกิจกรรมนักเรียนและงานพัฒนาอาคารสถานที่โรงเรียนของเราชาวฟ้าแดงได้มีการพัฒนาสมกับเป็นโรงเรียนที่จะก้าวสู่ความเป็นมาตรฐานสากล นักเรียนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนมีการพัฒนาบุคลิกลักษณะที่ดีโดยมุ่งเน้นให้มีความสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน จิตสาธารณะสุภาพอ่อนโยน ตามคำขวัญที่ว่ามีวิชาเกียรติกีฬาสามัคคี ซึ่งนอกจากนี้โรงเรียนยังมีโครงการดีๆอีกมากมายที่ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการประมาณตน รู้และอยู่อย่างพอเพียง เช่น โครงการนักเรียนคุณธรรม กลุ่มเด็กดีวีสตาร์ เพื่อจะปลุกกระแสการทำความดี สร้างค่านิยมใหม่ของการทำความดีที่ไม่ได้ยากอะไร และไม่ใช่เรื่องน่าอาย การทำตัวอย่างไรให้มีคุณค่า หรือที่นักเรียนรู้จักในคำพูดที่ว่า มาทำความดีแบบเท่ๆ กับกลุ่มเด็กดีวีสตาร์ โครงการนี้ทำให้นักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมมากมาย ช่วยกันระดมหาทุนการศึกษา หาปัจจัย แล้วออกสร้างบุญกุศล ร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม แก่วัดและโรงเรียนเครือข่าย การออกทำความสะอาดวัดใกล้โรงเรียน การมีจิตสาธารณะ การแบ่งปัน ความสุขที่สร้างได้ง่ายๆ โดยเริ่มจากการเป็นผู้ให้ก่อน โครงการธนาคารโรงเรียน ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการประหยัดเก็บออม การรู้จักบันทึกรายรับรายจ่าย การช่วยเหลือพ่อแม่ทำงาน ทำให้นักเรียนเห็นคุณค่าของสิ่งที่ได้มา และใช้จ่ายออกไปอย่างคุ้มค่าที่สุด โครงการส่งเสริมรายได้ระหว่างเรียน ช่วยให้นักเรียนสามารถหารายได้ของตนเอง โดยไม่ได้เดือดร้อนครอบครัว ฝึกความอดทน ความตั้งใจ การทำงานที่ตรงต่อเวลา ช่วยเพิ่มศักยภาพด้านผู้เรียนให้สูงขึ้น เพราะนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง หลังจากที่ครูได้มอบแนวคิดและวิธีการให้เรียบร้อยแล้ว กิจกรรมดนตรีนาฏศิลป์และวงโยธวาทิต ช่วยให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถในเรื่องของเครื่องดนตรี การวางตัว การอยู่ร่วมกับผู้อื่นจำนวนมาก ความอดทน ความมีระเบียบวินัย ขยันหมั่นฝึกฝน ความกล้าแสดงออก การอ่อนน้อมถ่อมตน ความกตัญญูต่อบิดามารดา ครูอาจารย์ เป็นต้น ซึ่งเรายังมีโครงการกิจกรรมอีกหลายอย่างที่อาจจะกล่าวไม่หมด อาทิ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ การจัดการเรียนการสอน ที่โรงเรียนหนองสองห้องวิทยาได้นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติสู่สถานศึกษา
ยังงดงาม หนึ่งสองสามเฮนะเอาหนึ่งสองเริ่ม